ครับก็แจ้งอาการนะครับผมอ่าคือเจ้าตัวตัววิทยุรถยนต์นะครับ เสียก็คือตัว ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสามแปดศูนย์ บี ที นะครับ เสียในลักษณะไหนอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้กดเปิด อ่าไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นเสียงพัดลมดังนะครับ ไฟขึ้นเสียงพัดลมดัง แต่ก็หน้าจอไม่ติดครับผม อ่าเป็นแบบนี้อาการอาการอาการจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาปิดนะครับ ถ้ากดตัวนี้ตัวเมนูเนี่ยจะไม่ปิดนะครับ มันจะไม่ปิดเครื่อง ต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือแบบนี้อ่าแล้วก็ตกดตัวนี้นะครับ คือจะดับอ่าเสียงพัดลมเขาก็จะดับไปเองนะครับ ตอนนี้พัดลมยังดังอยู่นะครับผมอาการเบื้องต้นก็เป็นแบบนี้นะครับ ครับผม